Koh Tao. Where you go? ฮะ Koh Tao.
พิกัดท่าเรือเร็วลมพระยา ทุ่งมะขามน้อยจังหวัดชุมพร ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้เส้นทางนี้ไปเกาะเต่าเป็นจำนวนมากค่ะ ประหยัดเวลาในการเดินทาง เรือเร็วลมพระยาให้บริการไปเกาะนางยวน เกาะเต่า เกาะพะงัน และเกาะสมุย เรือเร็วลมพระยามีประสบการณ์บนท้องทะเลกว่า 20 กว่าปี เน้นความรวดเร็ว ทันสมัย ปลอดภัย ใส่ใจลูกค้า เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ มาดูห้องโดยสารภายในเรือค่ะ สามารถบรรจุผู้โดยสารประมาณ 400 ท่าน ชั้น 1 เป็นห้องปรับอากาศ สามารถมองวิวทะเลผ่านกระจก มีขนมน้ำขายบนเรือเผื่อหิวระหว่างทาง ประกอบด้วยพื้นที่ตากอากาศ โซนรับลมชมวิว ชั้น 2 และชั้น 3 เปิดประตูเข้ามาจะเป็นห้อง VIP และห้อง VIP Exclusive สามารถอัปเกรดที่นั่งได้หน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน หรือกับพนักงานได้บนเรือค่ะ เรือเร็วลมพระยาเปิดให้บริการทุกวันไปเกาะ 2 เที่ยวต่อวัน รอบเช้า 7 นาฬิกากับรอบบ่ายโมงครึ่ง ส่วนรอบกลับจากเกาะเต่ามาท่าเรือชุมพรมี 2 เที่ยวต่อวัน รอบเช้า 10 โมง 15 กับรอบบ่าย 2:45 ค่ะ เกาะเต่าแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังแห่งอ่าวไทย แหล่งดำน้ำอันดับต้นๆของโลก ที่มีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาเยือนกันกว่า 700,000 คนต่อปี ถ้าใครไม่เคยไปก็ต้องลองไปดูแล้วค่ะ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมต่างชาติถึงชื่นชมและเยือนกันอย่างไม่ขาดสาย จองตั๋วได้ที่ lompraya.com แล้วพบกันนะคะ